สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุภูทุกคนครับมื้อนี้พ่อกับผมเขยอุบลคนละเอียดครับ มาในซ่องสาวอุบลคนเขมราฐครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้อง มาซื้อใส่หมูกับข้อหมูย่างพี่น้องไปกินกับตำซั่วเดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ร้านเพิ่น นี่ตะแนวเป็นตาแซ่บได้พี่น้อง ตะแนวเป็นตาแซ่บกำลังย่าง
เลือกเลยครับ
กำลังย่างเลยครับควนห่วยห่วยเลย โอ้ย อันนี้จักบาทคือเป็นตาแซ่บเลย
อันนั้น30ครับ
เป็นตาแซ่บแต่ว่ามันหลายพี่น้องย่านอ้วน <laughs> ย่านอ้วน ใส่เด้อ ใส่พี่น้องมึงนะ ใส่จักบาทป่ะพี่
ไหนครับ15
ใส่15เอาสักสี่ สี่เฮ้อหาอยู่วะโอ้ย อันนี้10 บาทกับเป็นตาแซ่บได้พี่น้องมึงนะ เอา10 บาทนำเนาะโอ้ยเป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องย่างใหม่ๆเลยเรากำลังย่าง บ่แพงเลยพี่น้องมีแต่แนวเป็นตาแซ่บนะ หมูก็มี แล้วก็เอาใส่นี่จักหาก็ได้พี่เอาไปข้างไฟจักหน่อยเนี่ยฮ้อนๆเลยเนี่ย เป็นย่างให้ใหม่ๆพร้อมพี่น้อง ฮ้อนๆเลย
แป๊บนึง
ครับผม บ่ไกลกันกับร้านสาวอุบลปานใดพี่น้อง ห่างกันอยู่ประมาณ 3-4 ซอยโอ้ร้านสาวอุบลไปทางพี่น้อง ทางกับประตูน้ำที่ท้ายแหละพี่น้องถัดมาหน่อยนึงนี่เลย ไปพี่น้องจักหน่อยยังไปแซ่บๆนำกันเนาะครับ สั่งตำซั่วสาวอุบลไว้พี่น้อง แล้วละบ่ <laughs> สาวอุบล <laughs> ร้านเจ้าของด้วยพี่น้อง สาวอุบลขายของคือเก่าครับมื้อนี้ไปพ้อกับเขยอุบลครับ เห็นแตะมือสาวอุบลพี่น้องมาแล้วตำซั่ว ไปพี่น้องไปแซ่บๆนำกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้พ้อกับผมอีกแล้วครับเขยอุบลคนละเอียดครับผมมาในซ่องสาวอุบลคนเขมราฐครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน ตำซั่วพี่น้อง ตำซั่ว นี่พี่น้อง ตำซั่วข้าวปุ้นพี่น้อง ฝีมือสาวอุบลอีกแล้วพี่น้องแต่ว่าเจ้าโตเพิ่นบ่ได้มาพี่น้องเจ้าโตขายของคือเก่า เขยอุบลจัดผู้เดียวพี่น้อง ผักแก้มก็บ่มีหยังหลายพี่น้องมีแต่คะน้ากับบักเขือพี่น้องมื้อนี้ แล้วก็นี่ตำซั่วแก้มใส่หมูพี่น้อง หลายเด้อพี่น้องพี่ <laughs> นอนเลียดเฟียดลาดฟาดอยู่พี่น้อง <laughs> โอ้เดี๋ยวเด้อพี่น้องนั่งดีๆก่อน <laughs> เปลี่ยนมุมอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้หาแสง <laughs> ไอ้จังไดเขยอุบลกาขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับที่เขามารับชมมาติดตามแล้วก็เขามาคอมเมนต์เขามาเบิ่งผู้ใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณคือกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าบางครั้งบางคราวบางคลิปก็อาจสิมืดแน่มั่วแน่แสงจ้าแน่ หรือว่าเว้าบ่ม่วนแน่เสียงรบกวนอิหยังต่างๆนานาก็ขอโทษพี่ขอโทษน้องหลายๆเด้อครับเด้อสิคอยพัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็กินผู้เดียวคือเก่าครับสาวอุบลขายของเนาะพี่น้องเนาะเปลี่ยนกันสลับสับเปลี่ยนแต่ว่าถ้ามื้อใดโอกาสเหมาะๆก็มานั่งแพ็คคู่คือเก่าเลยพี่น้อง <laughs> กินผู้เดียว แต่ว่าความแซ่บคงที่พี่น้องเผลอๆเพิ่มขึ้นกว่าเก่านำ <laughs> มาพี่น้องกินแซ่บๆน้ำเขยอุบลครับ เว้าโดนบ่ได้ตำซั่วมันอืดพี่น้อง <laughs> มาพี่น้อง ขั้นแรกก็ หั่นก่อนเนาะพี่น้อง หั่นใส่หมูก่อนหั่นคำใหญ่ๆโลด ตอนแรก ว่าสิหั่นมาตลอดหั่นมาตา ร้านนะพี่น้อง จะมองไปซื้อเพิ่นให้เพิ่นหั่นให้กันว่า ย่านพี่น้องบ่เห็นนะเบิ่งไง เส้นใหญ่เลยพี่น้อง ตะกี้เพิ่นขายเส้นละ10 บาท เดี๋ยวนี้หมูแพงมันขึ้นมาเป็น15 บาทครับก็ยังถือว่าถูกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องลองเบิ่ง เป็นตะเข้ากันอยู่เด้ นะ มันว่าสิเอาน้ำจิ้มให้อยู่เด้อ ว่าบ่เอาดอกว่าเสียไปกินก็ตำบักหุ่ง <laughs> น้องเด้อ เข้ากันขนาด อย่างไม่ไม้หอนๆเลย กรอบเป็นกรอบ ขนาดว่าสั่นกะกินแต่ยอดมันได้พี่น้องใบมันบ่กิน ขนาดสดๆแซ่บ มันกรอบดีนะพี่น้อง ว่าเมนูตำซั่วตำฮุงสิล่ะ คิดพ้อสาวอุบลได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มีผู้แย่งกิน เสียงนกเสียง กว้างดีขนาดสองตัวพี่น้อง มันมีต้นไม้ให้ก่อคืออยู่บ้านเฮา มันก่ออยู่ดาดฟ้า ถ้าลองบ่ใส่มีดมันก็ได้อยู่ดีว่ะ เขาจะหมักหอมดีเลยพี่น้อง ให้เพิ่นย่างให้ใหม่ๆเลยโอ้ย หอมดี มันทางในเนาะพี่น้อง ต้นไม้มาใส่ <laughs> อยู่ข้างหลัง ให้มันงาม <laughs> เดี๋ยวนี้สบายตาเนาะพี่น้องเนาะ ไงวะ หั่นก่อนพี่น้อง <laughs> กับตำซั่วเข้ากันขนาด ย่างจิ้มแจ่วก็สิแซ่บเด้อพี่น้อง กับตำบักหุ่งก็แซ่บอีกอย่างหนึ่ง ย่างมันมา เดี๋ยว เหงื่อแตกคือเอาพี่น้อง ย่างกรอบๆ แล้วตอนหนึ่งพี่น้อง อันเบิดซะบ่ ขออนุญาตเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อพี่น้อง บ่เบิดปานใด <laughs> เหลือแต่เขือ บักเขือหน่วยหนึ่งครับคะน้าพี่น้อง ฮะพี่น้อง นี่ก็พาพี่พาน้องมากินตำซั่วใส่แครอทเพิ่นว่าสาวอุบลใส่แครอทให้นำเผ็ดๆกินกับใส่หมูย่างพี่น้อง ใส่หมูย่างซื้อเพิ่นมา4เส้น5เส้นพี่น้องเส้นละ15บาทโอ้มีแต่เส้นใหญ่ๆพี่น้องแซ่บย่างฮ้อนๆเสียอย่างเดียว บ่มีหมู่กินพี่น้อง <laughs> สาวอุบลบ่มาแย่งกินนำ กินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่าแต่ว่ามันนั่นสิอยากเหงาแน่เนาะพี่น้องเนาะบ่มีหมู่ปากหมู่คุยเนาะ มื้อนี้ คลิปเนี่ยลองเปลี่ยนมุมอีกทางหนึ่งเบิ่งพี่น้อง คือมันก็สิแกล้งกว่าสู่เทียแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ <laughs> หันหลังใส่ประตูห้องเลยเด้อพี่น้องนี่ประตูห้องสาวอุบลเด้อเด้อ ประตูห้องสาวอุบล อันนี้ประตูห้องอีกห้องหนึ่งแต่ว่าห้องนี้เพิ่นบ่มีคนอยู่นะพี่น้อง ก็เลยยึดพื้นที่เลย ประตูห้องปิดประตูห้องเขาแล้วใส่ประตูห้องเลยสุดท้ายสินั่งอยู่ทางนี้นะพี่น้องข้างห้องและแสงมันสิเข้าทางนี้มันสิจ้าแห้ง มื้อนี้ก็เลยหันหลังใส่ประตูห้องเลยพี่น้อง <laughs> ครับผมพี่น้อง ช่วงนี้ก็ อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะพี่น้องเนาะ เขยอุบลกับเทิง เป็นหวัดเนี่ย <laughs> มื้อวานมื้อนี้แดดแห้งแห้งมื้อนี้แต่ว่ามื้อวานนี่บ้าพี่น้อง ว่ามันฟ้าหัว ถ้ามันไปตกอยู่บ้านเฮานะ แม่นสิได้ดำนาเอ้ยบ่แม่นดำนาดอกหยังก็ตกกาวเขาเจ้าว่า โหงให้หน้าแน่นอนพี่น้องตกแห้งอีหลี ตกอยู่ร้านเขยอุบลหมู่บ้านนี่ว่าเฮ้ยน้ำจนท่วมขึ้นมาเกือบฮอดร้าน <laughs> มันระบายบ่ทันนะพี่น้อง แต่ว่า มันเทิงตกเทิงลมนะพี่น้องหมู่บ้านสาดเข้ามาทั้งหน้าร้านมันมาทั้งหน้านะพี่น้องถ้ามาทั้งหลังนี่สิบ่เปียกดอกร้านอันนี้สาดเข้ามาทั้งหน้า จักบักพริกจักข้าวคั่วจักหยังโอ้เปียกเบิดขนาดคนอยู่ในร้านยังเปียกพี่น้องหมู่บ้านนี่ลมแห้ง มันเป็นฝน ใหม่ฝนฟ้าไปเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ จังไดพี่น้องก็รักษาสุขภาพหน่อยนะครับเด้อเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว สิ่งทุกอย่าง รักษาสุขภาพเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ ทางบ้านเฮาก็ตกคือกันได้ข่าวก็ได้ ตกทั่วอยู่พี่น้องหมู่บ้านนี่ ตอนอยู่หม้องเขยอุบลนี่โอ้แห้ง <laughs> เอาเนาะพี่น้องมื้อนี้เว้าหลายแห้งไปหลายเลยพี่น้อง <laughs> สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะแต่กินบ่สุภาพเพื่อว่าพาพี่น้องเว้าเลยเถิดยังไปก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเลยนะครับเด้อฝากติดตามสาวอุบลคนเขมราฐเนี่ยนะครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้ ขอบคุณครับ